จี้จะทันไหมทันขบวนจะทันไหมทันมาไว้ พยาทั้งสอง
ออกมาจากมาดูนางคำพึ่งจากทุ่งรถเพชรภูคำจากบ้านท่าวารีในเที่ยวแรกนั้นเพชรภูคำกำชัยไม่ได้ดูนางคำพึ่งเที่ยวนี้จะแก้ต่างแก้ตัวได้ไหมในเมื่อเพชรภูคำบอกว่าไม่เอาแล้วเว้ยขอเที่ยวนี้เป็นเที่ยวตายจะอัดกันไปที่จะดูว่าออกมาใครนี้ใครใครตามใครระหว่างเพชรภูคำกับนางคำพึ่งคู่กี้สูสีคู่กี้ดูกันออกบอกไม่ได้ทำหน้าไม่เปลี่ยนว่าใครจะอยู่ใครจะไปเที่ยวนี้นางคำพึ่งแรงขึ้นมาว่าไปเพชรภูคำจะหนีพ้นคนลาใจได้ไม่ได้
ได้ไหมได้ครับคำพึ่งจะให้คำตอบจากทุ่งขุนน้อยครับใส่ขึ้นมาเพชรภูคำเพชรภูคำเรืออีเรือดังจากบ้านท่าวารีตำบลหัวหนอนเครื่องไหนใส่ขึ้นมาว่าอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งทางโน้นครับใส่ขึ้นมากับนางคำพึ่งนางคำพึ่งในฝั่งนี้ครับร่องน้ำแดงฝั่งอุบลราชธานี200 เมตรผ่านไปเพชรจะได้ดูจากสายตาแล้วเพชรภูคำเพชรภูคำเริ่มจะผายแรงแซงหนีขึ้นมาหนีขึ้นมาหน่อยนางคำพึ่งช่วยไม่เยอะไม่ท้อไม่แท้เลยนางคำพึ่งเริ่มจะบึงขึ้นมานางคำพึ่งบึงขึ้นมาเพชรภูคำเพชรภูคำเริ่มจะผายแรงแซงขึ้นมานิดแซงขึ้นมาหน่อยหน่อยเดียวจ้า
แสงขึ้นมานิดแสงขึ้นมาหน่อยว่ายังไงตาคำพึ่งตกที่นั่นลำบากไม่จบแล้วไม่ใช่เที่ยวนี้ตาคำพึ่งกอดคอหอมแก้มกอดคอหอมแก้มเพชรภูคำร้องน้ำได้ฝั่งตรงข้ามตาคำพึ่งร้องน้ำแดงเริ่มจะเคาะเริ่มจะเบียดเริ่มจะเสียดเริ่มจะเสียดเริ่มจะขยี้กันขึ้นมาเอาไว้หัวตรงหัวตาต่อท้ายนางคำพึ่งหนีขึ้นมานิดหนีขึ้นมาหน่อยเอาไว้นางคำพึ่งหนีเพชรภูคำมา
สายตาในขณะนี้เพชรภูคำดีไม่ออกบอกได้เพชรภูคำดีบอกแล้วนะคำพึ่งและบทและบีและจี้จะทันไหมทันคำพึ่งจะทันไหมทัน
มาไว้ พยาทั้งสอง
เพชรภูคำเลือกเสียเลือกสี
ทัน
ภาพไปหนึ่ง
หรือไม่ทัน
โอ้โหครับขอเสียงปรบมือดังให้กับเรือทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งครับ สู้จริง แม้จะเป็นการชิงที่3แต่ก็มัน กรรมการกำลังดูวิธีทัศน์นะครับ เดี๋ยวตอนจะพูดจริงๆเลย ให้จะไปแพ้
ครับ ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ ชิงอันดับ3ประเภทกอไก่เรือยาว40ฝีพายระหว่างร่องน้ำแดงนางคำพึ่งพบกับร่องน้ำสีน้ำเงินเพชรภูคำกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือที่ชนะได้แก่เรือ เพชรภูคำร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเรือชนะร่องน้ำสีน้ำเงินเพชรภูคำเป็นเรือชนะนิดเดียวครับพี่น้อง โอ้
ก็เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเพชรภูคำก็รองอันดับที่3ไป นางคำผึ้งก็ได้ที่4ไปประเภท กอครับ40ฝีพาย เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับสำหรับ เรือประเภท40ฝีพาย